สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาเก็บพริกนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เก็บพริก เก็บพริก พริกดกอยู่ค่ะ ต้องหดน้ำด้วยค่ะพี่น้อง ถ้าซั่นนี่ตายเบิดพริกก็ได้ นี่ค่ะ พริกอยู่บ้านเบิดเกลี้ยงตับเลยค่ะ ต้องมาเก็บพริกไปเฮ็ดกับข้าวแล้ว ขอบคุณ FC ทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ มาเบิ่งคำพันธุ์เก็บพริกเด้อค่ะพี่น้อง เหนื่อยเราไม่ต้องท้อนะคะ เราต้องสู้ค่ะ เราจึงจะประสบความงาน จึงจะทำงานประสบความสำเร็จค่ะ เราต้องสู้ ไม่ท้อถอย ต่อความยากลำบากค่ะ ถามว่าฮ้อนบ่ ฮ้อนอยู่เด้ค่ะพี่น้อง คำพันธุ์ก็เก็บพริกตากแดดค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามันบ่มีเวลาค่ะ ต้องมาเก็บตอนแดดนี่แหละ พ่อแม่ญาติพี่น้องคำพันธุ์ก็อยู่พู้น อยู่นาใต้ค่ะพี่น้อง อยู่นาข้างล่าง เพิ่นว่าถ่า เพิ่นถ่ารถเกี่ยวข้าวค่ะ คำพันธุ์ก็มาเก็บพริก โอ้ สุกแดงเต็มต้นเลยนี่ค่ะ ฮ้อนหลายพี่น้อง คำพันธุ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนตามภาษาค่ะพี่น้อง นี่คำพันธุ์ก็หาเก็บพริก ได้หลายเติบแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพริกคำพันธุ์ที่เก็บได้ หลายเติบแล้ว แต่ว่าเหี่ยเต็มหน้าแล้วค่ะ ก็อดทนเนาะ ไม่มีอะไรที่จะได้มาโดยไม่ได้ใช้ความเพียร ไม่มีอะไรที่จะได้มาโดยง่ายค่ะ ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนหลาย แดดก็ร้อน สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ผลงานคำพันธุ์ค่ะ ไปเก็บพริกมาค่ะ เก็บพริกตากแดดมาพี่น้อง พริกขี้หนูเนี่ย เกือบตาย ฮ้อน ฮ้อนได้หลายกิโลอยู่ค่ะนี่ค่ะ คือเราเป็นการลดรายจ่ายค่ะ เราก็ไม่ได้ซื้อพริก เราก็มาเก็บไปทำอาหารค่ะ ที่เก็บไปหลายๆ อะเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยได้มาเก็บอีก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ คำพันธุ์เหยาแดดค่ะพี่น้องเอ้ย หน้าดำปี้ๆ อยู่ ฮ้อนก็ฮ้อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ คุณฤทธิ์มาส่งให้เพียนเบิ้งเนี่ย เดี๋ยวคุณฤทธิ์จะส่งให้เบิ้งด้วยค่ะ ว่ามันหลายขนาดไหน โอ้ เป็นไงคุณฤทธิ์ดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
เหนื่อยไหมคะคุณฤทธิ์คะ
เหนื่อยครับ
คุณฤทธิ์ที่ไปสามอ้อย คำพันธุ์เก็บพริกด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคำพันธุ์ที่เข้าบ้านแล้วค่ะ คำพันธุ์บ่รอดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ